พี่น้องเอ้ยมันสิท่อนคนเขาสามห่มโพสีผู้ใดมีศีลธรรมจังสิเยินไปได้ไผผู้ทำความชั่วบ่เหลือยั่งค้างอยู่พระบรมมหาครูอุทาหรณ์เปรียบไว้ใส่ตนห่มงามพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะกลับมาพอกันอีกแล้วกับผญาแม่กตพ่อทองเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ก็สิมาเว้าผญาสุพี่สุพ่อแม่พี่น้องฟังคือเก่าเนาะค่ะเนาะฝ่ายโลกฝ่ายธรรมคือเก่าเด้อค่ะเด้อเป็นจังใดก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะฟังได้ญาติพี่น้องทุกท้องถิ่นแฟนผญาส่งเสียงมาตามลมส่งกระจายไปตามคืนหัวใจมันสดชื่นแฟนผญามีมากทุกภาคส่วนล้วนๆที่เสียให้ขอบพระทัยสิขอจารึกไว้จนชีวิตอวสานผลงานเส้นบแดงทุกๆสายที่โทรเขาโทรมาจ๋ามาเว้าถามหาจนดาดเดินบ่แม่นไทยไก่อื่นไทยเดียวกันดอกหน้าสิจ้าเว้าภาคผญาลำบ่เป็นดอกหน้าบ่เคยว่าโอละนอบ่เคยย่อแขนขาวาดวงทรงฟอนบ่เคยลำบ่เคยย้อนน้ำเสียงแค้นต่อยแล่นแต่ตั้งแต่หลอดสินแม่บ่เคยแอะแอนฟอนกลัวย่านบ่ถือกองอดมาลองซิมสมหมักเน่าสีมันสิคือหมักกอกบ่นอบีบใส่ก้อยกุ้งเต้นสิเห็นฟ้าบัดเมื่อซิมจิ้มกับผักกระโดนน้อยยอดอ่อนๆมาพันมันจังพ่อดีกันจังแม่นมันคือแหวเนี่ยว่าคำพญานี่เป็นก่อนสอนต่อพ่อแม่สอนบอกไว้ก็เป็นซอยกาบเซิงหนูกัดผ่าจึงนึกเห็นคุณแมวลูกกินนุ่มแขนแอวจังคิดถึงพ่อแม่ตนคนเลี้ยงลงไปเถียงหน้าห้างเห็นของฟางคือพ่อควายหมักดอนตั้งแต่กี้แต่ก่อนพ่อแม่ปั้นเขาให้เกลือก้อนปอนใส่มือซุมือนี่บ่มีดอกควายหมักเล่มีแต่ควายเขาเป๋ละซื้อโคบตาแต่มันบ่กินหญ้ากินน้ำมันของอีปุ่นถึงเวลามันมุนตกตะข้องน้ำท่วมเคียงก็เป็นเรื่องซับพังมันบ่คือแต่ครั้งคนเก่าโบราณเฮาเก็บไข่มาฝนอย่าซุ่มใส่กันก็เศร้าแล้วแนวเมี่ยงแก้วมันว่าคือเมี่ยงแมวแก้วแดงไม่ลมแบงตกไปอยู่คนแหงดินไส้ไหลเกิดแรงเมี่ยงแมวอยู่กลางตกระว่างนี่แล้วมันเป็นยกสันซีเป็นกะลี่ของยกพุทธองค์ทงสีองค์มุนีมายังหลวงพระบางฝ่าหางมาทางผู้แสแห่งเมืองน่านด่านไก่เสด็จมาไกลจังไม่จังลายทางลำพุ่นลำปางระวางทางเสด็จภายจึงเสด็จมาค่ายหนองหานพญานาคฝากพระบาทเหยียบพื้นร้อยเท่าพุทธองค์พระบาทพ้นนกพระบาทพ้นสันพระบาทพ้นเพ้นพระบาทเว้นตาต่อมาเดี๋ยวนี้องค์มุนีมายังวังเวินแม่น้ำทาเอิ้นว่าผู้กำพร้าให้จำไว้ธาตุพนมผู้ฟังเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ย สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะมีแต่ความสุขความเจริญนะค่ะเด้อ สุขภาพให้แข็งแรงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไรอย่ามนหมองเป็นเขาคุณพระสัมมาเจ้าปกคุ้มห่มห่อคุณพระธรรมและพระสงฆ์เจ้าปกป้องรักษาสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สาธุ
จ้าก่อนจ้า จ้า จ้าก่อนจ้าก่อนไฮดี้จ้าก่อน ไฮดี้ ไฮดี้ใส่ได้ไหม ได้ไหมไม่ใช่ไฮดี้ใส่อย่างนี้ ไฮดี้ใส่อย่างนี้อ่ะ โอเค ไป เก่งจังเลยจ้าก่อนจ้าก่อน จ้า